โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงแต้มยศคอนกันนะครับ ก็มีคนถามกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับแต้มคอนนะว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้แต้มคอนมันต้องแต้มเท่าไหร่ มันถึงจะได้ยศคอนนะครับ ก็ขอตอบในคลิปนี้เลยนะครับ ว่าแต้มคอนน่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้ตายตัวนะครับ ว่ามันแต้มเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับอันดับ top 500 ว่าตอนนั้นอ่ะมันอยู่ที่แต้มเท่าไหร่นะครับ โดยที่เราสามารถเช็คได้นะครับ โดยการที่เข้าไป season นะครับ เข้าหน้า season พอเข้ามาหน้า season ปุ๊บนะครับ ก็เข้าไปที่อันดับนะครับ กดที่อันดับปุ๊บ มันก็จะแสดงขึ้นมาใช่ไหมว่าอันดับ1ถึง100เนี่ย มันแต้มเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูก่อนว่าเราเก็บของประเภทไหนนะครับ ก็จะมีทีมคู่เดียวใช่ไหม สมมุติว่าเราเก็บคู่นะครับ เราก็เข้ามาที่หน้าคู่แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปที่อันดับ100เราดูที่อันดับ100นะครับ แต้มจะอยู่ที่ 5,821 นะครับ สำหรับการขึ้นคอนเนี่ยจะต้องติด1ใน500นะครับ อันดับ1ใน500แต่ว่าเราไม่สามารถดูอันดับ500ได้นะครับ ให้เราเอาอันดับ100เป็นหลักเลยนะครับ ก็คือ 5,800 เราจะต้องเล่นไปให้ถึง เกือบ 5,800 นะครับ แต้มของ top 500 จะไม่ต่างจาก top 100มากนะครับ ไม่เกิน100แต้มหรอก จริงๆอาจจะประมาณ50แต้มด้วยซ้ำนะครับสำหรับ top 500 ก็ให้เอาตัวอันดับ100เป็นหลักเลยนะครับ ก็คือ 5,800 แล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่า เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ เพราะบางคนเนี่ยมันไม่ขึ้นอันดับให้นะครับ ก็ให้มาดูนะครับที่อันดับของฉันนะครับ เห็นอันดับของฉันไหมครับ ที่มันขึ้นว่าเปอร์เซ็นต์ไท19นะครับ อันนี้จะเป็นตัวบอกนะครับว่าตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ โดยมันจะแบ่งออกเป็น3แบบด้วยกันนะครับ ที่จะแสดงบนหน้านี้ก็คือ 1 เป็นตัวเลขอันดับนะครับ 2 เป็นเปอร์เซ็นต์ไทแล้วก็ 3 เป็น คำว่า ไม่ติดอันดับนะครับก็จะมีอยู่3แบบ ซึ่ง ไอ้ไม่ติดอันดับนะครับ ก็จะอยู่อันดับที่ไกลมากๆเลยนะครับ จนไม่สามารถคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ส่วนต่อมาก็คือเปอร์เซ็นต์ไทนะครับ เปอร์เซ็นต์ไทเนี่ยมันก็จะแสดงขึ้นมา น่าจะหลายๆคนน่าจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ไทซึ่งไอ้เปอร์เซ็นต์ไทตัวเนี้ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายิ่งเล่นให้แต้มสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไทก็จะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 0% นะครับ มันถึงจะแสดงตัวเลขอันดับขึ้นมานะครับ พอเราเล่นถึง 0% ปุ๊บ แสดงว่าเราติด top 1ในหมื่นแล้วนะครับ มันก็แสดงตัวเลขอันดับของเราขึ้นมานะครับ ให้เราไต่ไปเรื่อยๆ จนตัวเลขอ่ะมันไปถึง 1 ใน 500 นะครับ ก็คือเล่นให้ถึง 500 หรือไม่ก็ต่ำกว่านั้นนะครับ แต่จริงๆเขาก็เก็บประมาณอันดับ 200 นะครับ 100 200 เพื่อไม่ให้มันตกไป ทำไมถึงต้องเก็บ จนถึงอันดับสูงสูงสูงขนาดนั้นนะครับทำไมไม่เก็บถึง 500 จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ว่าขึ้นไปถึงอันดับ 500 ปุ๊บ มันจะได้ยศคอนเลยนะครับ ไม่ใช่นะ หลายคนอาจจะคิดแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ก็คือต่อให้เราเล่นถึงอันดับ 500 แล้วยศของเราก็ยังไม่เป็นยศคอนนะครับ เพราะ ยศคอนเนี่ยมันจะรีทุกๆ 7 โมงเช้านะครับของทุกวันนะ แปลว่าเราจะต้องรักษาอันดับ ไปจนถึง 7 โมงเช้าให้ได้นะครับ จะต้อง อยู่ใน อันดับ top 500 ไปจนถึง 7 โมงเช้า ถ้าเรารักษาอันดับได้ยศมันถึงจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตอน 7 โมงเช้าตรงนะครับ เปลี่ยนให้เราเป็นยศคอน แต่ว่า สมมุติว่าเราอยู่ top 500 นะครับ ตอนเที่ยงคืนใช่ไหม เราเก็บได้ top 500 ตอนเที่ยงคืน เราปล่อยไปเลยนะครับ แล้วตอน6โมง59นะครับ แต้มมันอยู่ที่ 501 แล้วพอถึง 7 โมงปุ๊บ เราจะไม่ได้ยศคอนนะครับ เพราะว่าเราไม่ติด top 500 ตอน 7 โมง นั่นแปลว่าเราต้องเลี้ยงนะครับ เลี้ยงอันดับ ให้อยู่ภายใน 500 นะครับ ไปจนถึง 7 โมงเช้าให้ได้ นะ คนก็เลยต้องปล่อยอันดับที่ 100 200 นะครับ เพื่อถ้ามีคนไต่อันดับมาแซงเราแซงเราอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นไปใช่ไหม200 300 400 กว่าจะไปถึง 500 ตอน 7 โมงเช้าอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะตกไปหลัง top 500 น้อยมากนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงอะไรมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะได้รับนะครับ หลังจากที่เราขึ้นเป็นยศคอนนะครับ สิ่งแรกที่จะได้รับเลยก็คือ เป็นกรอบนะครับ กรอบของ CONQUEROR นอกจากยศแล้วนะ7 โมงเช้าปุ๊บเราจะได้เป็นยศใช่ไหมครับ เราจะได้ยศคอนมาเลย แล้วก็ได้กรอบนะครับ ลืมพูดถึงยศนะครับสำหรับยศคอน พอรีถึง7 โมงเช้าปุ๊บนะครับ เปลี่ยนเป็นยศคอน เราจะ สามารถอยู่ยศคอนไปจนถึง7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นยังไงก็ตามนะครับ ยศมันจะไม่ลงนะ เพราะฉะนั้น มีใครอยากอวดนะครับ ก็เข้าไปขิงกันให้เรียบร้อยเสร็จสรรพภายในวันนี้นะครับ เพราะว่าหลัง7 โมงเช้าอีกวันหนึ่งปุ๊บเนี่ย คุณจะกลับไปเป็นยศเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอยากอวดใครในวันนั้นนะครับ ไม่รีบอวดไปเลยมีเวลา1วันเต็มๆนะครับ <laughs> เอาให้เต็มที่ แต่ถ้าคุณอยากจะต่อยศคอนเพิ่มนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมวนลูปนะครับ เอาให้อยู่ใน top 500 ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ยังอยู่ยศคอนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราแผ่วตกอันดับ 500 เมื่อไหร่ วันพรุ่งนี้มันก็จะกลายเป็นยศเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนของรางวัลนะครับ กรอบคอนก็จะได้เลยนะครับ หลังจากได้ยศคอนปุ๊บเล่นจบอีก 5 เกมก็จะได้กรอบคอนมาเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วที่เหลือนะครับยังไม่ได้นะ เราจะได้แค่กรอบอย่างแรกอย่างเดียวเลย <laughs> ได้แค่อย่างเดียวนะครับสำหรับกรอบ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นอะไรวะ ฉายาใช่ไหมฉายาอยู่ไหนวะ มันเข้าตรงไหนเนี่ย สำหรับฉายานะครับ ไอฉายา CONQUEROR นะ มันจะได้อีกทีก็คือจบซีซั่นนั้นนะครับ ต้องรอจบซีซั่นถึงจะได้นะครับสำหรับ ฉายา CONQUEROR แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรวะ ป้ายชื่อนะครับ ป้ายชื่อก็เหมือนกันป้ายชื่อก็จะได้ตอนจบซีซั่นเหมือนกันนะครับ2อย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราจบ คอนในวันนั้นปุ๊บเราจะได้แค่เกาะนะครับที่เหลือก็จะได้เป็นท้ายซีซั่น ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ยังสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ